ครับสวัสดีครับผม อ่าให้ชมบรรยากาศครับนี่คือบรรยากาศของ สวนโคกหนองนา หนึ่งร้อยยี่สิบหกไร่ครับ อ่าผมให้ดูนะฮะ มีอะไรบ้างครับตอนนี้ปลูกไม้ ต้นไม้เต็มนะฮะแล้วก็นู่นไปถึงด้านในเลยครับ มูลค่าประมาณ หนึ่งร้อย ยี่สิบหกไร่ก็จะมีการทำนาเกษตรเรียนรู้ มีบ่อปลามีทุกอย่างครับ แล้วก็มีต้นประดู่ต้นชิงชันครับ เป็นไงฝั่งนู้นสบายดีไหม <laughs> ทำอะไรล่ะฝั่งนู้นอ่ะ ตัดหญ้าโอ้โหตัดหญ้าอย่างเดียวใช่ไหม แล้วตัดไม่ตัดตาด้วยอ่ะ เอ้ยตัดตาเอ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 าหาสักหน่อยก็ยังดี <laughs> โอ้ ไปทางไหนเนี่ยจะไปดูเขาตัดหญ้าสักหน่อย นะฮะอ่ะเดี๋ยวไปฝั่งนู้นครับ ฝั่งนู้นฝั่งนู้น เดี๋ยวไปสัมภาษณ์สักหน่อย นะฮะ อืม ไปสัมภาษณ์สักหน่อย ผู้ดูแลก็คือผู้ยิ่งใหญ่ นะฮะถ้าไม่มีผู้ดูแล ความสวยความงามก็จะไม่เกิดนะครับท่านผู้ชม นะฮะ เออ นะ โอ้โหนี่เป็นบ่อปลาใช่ไหมครับเนี่ย ไหนนาโอ้นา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  เออหลายคน เออ มีนาด้วย อันนี้ปลูกต้นอะไรเนี่ย
ของกินครับ
ของกิน
แล้วก็ฝั่งนู้นก็มีข้างในนู้นก็มี
โอ
เป็นโคกหน้องนาครับ
อันนี้กระเจี๊ยบ
ใช่ครับ
อันนี้บ่อปลา
ครับ
โอ
ธรรม้ชาติแล้วก็ปลูก
อันนี้นา โอ
บอล้เลยเดี๋ยวเดป๋า
โอ้นี่นานานา ทุ่งนาแดนนี้ที่เคยไถทำข้าเองนี่เคยหวานดำไม่มีแล้วครับตอนนี้ อ่า โอ้โหเห็นไหม เยอะแยะเลยครับ อ่ะ ครับอีกด้านหนึ่งก็ เป็นวัดครับ อีกฝั่งถนนหนึ่งก็ เป็นโคกหนองนาเหมือนกันครับฝั่งนู้นติดคลองเลยครับติดคลองเลยนะฮะ แต่ ที่ผมยืนถ่ายก็อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ในเมื่อฉะนั้นครับโคกหนองนาเราก็จะเป็นแหล่งเรียนรู้ มีวัด แล้วก็จะมีเกษตรกรหลายๆอย่างมารวมกันนะฮะ จะเป็นแหล่ง การเรียนรู้ นี่แหละครับ คนนี้นะฮะ เป็นเศรษฐีครับทุกอย่างทำด้วยเงินสดเลย สุดยอดจริงๆครับโคกหนองนา นะฮะ